สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ก้าวไกลลักไก่ชงทบทวนมติโหวตนายก 19 กรกฎาคมแทนแก้มาตรา 272 ก่อนประธานสั่งปิด ลักไก่เสนอทบทวนมติเลือกนายก 19 กรกฎาคมแซงแก้รัฐธรรมนูญปิดสวิตช์สวก้าวไกลเถียงสววุ่นวันนอชิงสั่งเลื่อนการประชุม วันที่ 4 สิงหาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าการประชุมรัฐสภาที่มีนายวันมูฮัมหมัดนอปทาประธานสภาทำหน้าที่ประธานการประชุมโดยมีวาระสำคัญคือการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมยกเลิกมาตรา 272 เพื่อปิดสวิตช์สวในการเลือกนายกรัฐมนตรีที่สสพรรคก้าวไกลและคณะเป็นผู้เสนอ อย่างไรก็ตามการประชุมในวันนี้ที่ประชุมต้องใช้เวลาในการรอองค์ประชุมนานเกือบ1ชั่วโมงเนื่องจากมีสสและสวส่วนหนึ่งที่เดินทางมาร่วมประชุมแล้วแต่ไม่ยอมลงชื่อเข้าร่วมประชุมจนทำให้สสพรรคก้าวไกลต้องลุกขึ้นหารือถึงปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนโดยเฉพาะบริเวณรอบๆรัฐสภาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนำตู้คอนเทนเนอร์มากีดขวางการจราจรเพื่อรักษาความปลอดภัยรอบๆรัฐสภา จึงเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนำตู้คอนเทนเนอร์เหล่านี้ออกไปทั้งหมดโดยทันทีที่องค์ประชุมครบถ้วนประธานสั่งเปิดการประชุมแล้วนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคก้าวไกลได้เสนอญัตติด่วนด้วยปากเปล่าเพื่อให้ที่ประชุมรัฐสภาพิจารณาทบทวนมติการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีในการประชุมรัฐสภาเพื่อพิจารณาเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่2เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมาจนเป็นปัญหาว่าชื่อของนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลสามารถเสนอซ้ำได้หรือไม่ ทั้งนี้ประธานสภาเห็นว่าเรื่องดังกล่าวรัฐสภาไม่ควรดำเนินการและควรรอฟังคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญเพราะศาลรัฐธรรมนูญได้รับเรื่องนี้ไว้พิจารณาแล้วเพื่อไม่ให้เกิดข้อขัดแย้งขณะที่นายสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภากล่าวว่ากระบวนการดังกล่าวยังอยู่ในกระบวนการของศาลรัฐธรรมนูญและประธานรัฐสภาทักท้วงแล้วแต่นายรังสิมันต์ไม่ยอมจึงได้เสนอญัตติประกบกับนายรังสิมันต์ว่าญัตติดังกล่าวของนายรังสิมันต์ไม่สามารถดำเนินการได้ โดยประธานรัฐสภาย้ำว่าญัตติการเสนอชื่อนายพิธาตกไปแล้วไม่สามารถเสนอเข้าสู่ที่ประชุมในสมัยประชุมเดียวกันได้ และหากเดินหน้าต่อก็จะมีการยื่นเรื่องให้ศาลวินิจฉัยอีกสำทับด้วยนายประพันธ์คูณมีสมาชิกวุฒิสภาที่ไม่เห็นด้วยหากรัฐสภาจะลงมติเพื่อลบล้างมติที่เคยลงมติไปแล้วเพราะไม่มีข้อบังคับให้กระทำได้และไม่มีเหตุให้ทบทวนทว่านายรังสิมันต์ยังยืนยันที่จะให้สภาเดินหน้าทบทวนมติการลงมติโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่2เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมาจนที่สุดแล้วที่ประชุมรัฐสภาถกเถียงกันจนไม่สามารถหาข้อยุติได้ทำให้นายวันมูฮัมหมัดนออาศัยข้อบังคับการประชุมที่ 22 ใช้อำนาจสั่งเลื่อนการประชุมโดยใช้เวลาการประชุมเพียงประมาณ1ชั่วโมงเท่านั้นโดยไม่ได้มีการพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 272 แต่อย่างใดขอขอบคุณข้อมูลจากเนชั่นออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ